สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ BlackMeetChannel นะครับ วันนี้เรามาอยู่เกม เอ่อ Into the Dead นะครับ วันนี้จะเป็น อี พี หนึ่งของเซบาสเตียนกับไดแอนนะครับ เดี๋ยวมาดูความสามารถของเซบาสเตียนนะครับ ก็คือเป็นช่างปืนครับ การประดิษฐ์อาวุธระยะไกลถูกลงนะครับ ใช้วัสดุน้อยลงนะครับ แล้วก็เป็นนักแม่นปืนนะครับ สร้างความเสียหายได้มากขึ้นเมื่อใช้อาวุธปืนนะครับ เอ่อ แต่ข้อเสียก็คือเฉยชานะครับ ผู้รอดชีวิตมีระดับกำลังใจพื้นพื้นฐานลดลงครับ ก็คือลดเร็วกว่าเพื่อนนะครับ ส่วนไดแอนก็คือไม่เหน็ดเหนื่อยเสียการพักผ่อนช้ากว่าผู้รอดชีวิตคนอื่นนะครับ แนวคิดบวกผู้รอดชีวิตมีระดับกำลังใจพื้นฐานเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็แต่ข้อด้อยคือช่างประดิษฐ์ออนหัดก็คือซ่อมแซมอะไรแบบได้น้อยมากครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ระหว่างเจ้าของร้านกับเด็กเสิร์ฟนะครับ โอเค ลุยกันเลยครับ มา อีห่าวเราไม่ได้เล่นนะครับ อีห่าวเรียบร้อยครับ ลง ลงลงมาเรียบร้อยนะครับ ตายไปแล้ว โอเค มาดูครับ อืม อยู่บาร์อาหาร โอ้โห มาถึงปุ๊บ ผ่อนกำลังใจนี่ ครึ่งหนึ่งเลยนะครับ โอเค ตรงนี้เหรอ อืม อันนี้มี ไม่มีอาวุธ อันนี้มีอาวุธนะ เดี๋ยวขอดูอาวุธก่อน บ้านเรามีอาวุธอะไรบ้าง ค้อนกับกระทะนะ โอเค ถ้าค้อนกับกระทะ เอ่อ ทรัพยากรพื้นฐานน่าจะไปโรงงานเหรอ เดี๋ยวไปนี้ก่อนแล้วกันครับ โอเค มีดแน่ๆ อืม อันนี้อันไปอันหนึ่งครับ โอเค ส่วนไดแอนนะครับ ไดแอน ความสามารถเขาประดิษฐ์ออนด้อยนะครับ โอ้โห คิดบวกก็โอเคก็ ตอนนี้มันอัพแพดมาใหม่นะครับ ไดแอนไปนอนก่อนแล้วกันดีกว่าครับ เอ่อ ไม่นอนก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน โอ้ จริงๆ ไดแอนไปนอนก่อนเดี๋ยวนะ เดี๋ยวมาดูว่า อันนี้เราอัพอะไรไม่ได้เลย ก็คงต้องนอนก่อนนะครับ โอเค ลุยครับ อี พี แรกอะไรก็เกิดขึ้นได้ วันนี้ก็ไลฟ์ไม่นานนะครับ ก็อาจจะประมาณชั่วโมงนะครับ ก็ประมาณห้าทุ่มนะครับ ตัวนี้มาฟ้า จะเอ มาดูกันนะ มันต้องดูอ่ะ มันมุดมุดไปนะตรงเนี้ย จำได้ว่ามีตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้ มาหาของกัน อันนี้เราเล่นแบบมีเดียมนะครับ ยังไม่ถึงกับ hard นะครับ easy ก็เคยเล่นมาแล้ว แต่ว่าเขาเปลี่ยนเป็น อยากเหลือเกิน เรียบร้อย เสิร์ชของ ปึ๊บ อ่า ยา แท่งไม้นะครับ อันนี้เข้าไม่ได้ครับ อ๋อ จริงๆ ตรงนี้มันจะมี ถ้าเรียกอี้ห่าวมันจะได้แบบเหมือนอะไรนะ ถ้าจำไม่ผิดมันจะได้ อ่า เหมือนสังเวียนต่อสู้นะครับ กับอีกคนหนึ่ง อ่า ปั๊มแก๊สเท็กซัสเวย์นี่คือ ไปโจไปเอาโจนะครับ อือหือ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เพราะเราไม่มีแม่ครัวนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องไปหาสถานีนะครับ อีกอันหนึ่งอะ สถานีดับเพลิงครับ จะจะมีพ่อครัว โอเค เทป วิ่งกระโดดไปนะ จริงๆ ถ้าเป็น ของอีฮาวมันจะมีคนอยู่นี่คนหนึ่งนะ เออ ไม่มีของว่ะ ไม่มีของนะ ดูกันดิ มีป่ะ โตเรามีครับ อ่า ของอะไรเอ่ย อ่า กับกระป๋อง เฮ้ย มันเป็นสังเวียนใต้ดินนะครับ มีคิวตกอยู่ อ่า เก็บก่อน มีอะไรเอ่ย วอล์กนะครับ เอาไว้ล่อซอมบี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน ว่ายังไง เคยเดินมาแล้วกันครับ ตัวนี้ อืม เราต้องรีบเลยครับ รีบเลย เก็บกันก่อน ปรับ ของครับ เก็บของมีอะไรบ้าง เอน็อต บนมีอะไรวะ ข้างบน มีขนมครับ ได้นิดหน่อย ตรงนี้ไม่มีไม่มีผีนะ แต่โต๊ะมีอะไรเอ่ย อาหารหมา อาหารหมาดีกว่า อืม ไปล่างดีกว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เอ่อ บอกแป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดินไปล่างครับ เจอเปล่า อ๋อนี่ตัวหนึ่ง อันนี้มีไหมเอ่ย อันนี้เป็นอาหารนะ มีอะไรไหม โอเค มีน้ำ หลังประตูมีอะไรไหม นั่งอยู่ ปึ๊บ บานพับ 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 อันนี้ดีกว่า บานพับได้ใช้ครับ อิฐยังไม่ได้ใช้ อืม จะมี อะไรอีกไหม โอเค ไม่มีแล้ว วิ่งได้ครับ ไป โอเค ตอนนี้กลางคืนนะ ดีใจที่เก็บของได้ เก็บได้เยอะเหรอ โอเค เครื่องดื่มร้อนแรงของเซฟ เซบาสเตียน เซบาสเตียนดูคึกคักผิดปกติ อธิบาย ขณะอธิบายให้ทุกคนฟัง ถึงวิธีทำเครื่องดื่มสูตรพิเศษของเขา ใส่พริก ฮะ เจลาเปโซ่สองแว่น เตกิล่า สองจุด ห้า ออน และน้ำสับปะรด สองออน จากนั้นเติมน้ำแข็งแล้วเขย่าให้แรง ให้แรงๆครับ เซบาสเตียนไม่กินเหล้านะครับ อืม เดี๋ยวนะ เซบาสเตียน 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 นอนก่อน เดี๋ยวเอาในส่วนของไดแอนครับ ไดแอนเหรอ ไดแอนไป เดี๋ยวขอมันสร้างอะไรได้บ้างเนี่ย เตียงครัว โอเคเดี๋ยวไปเอาโจก่อน เอาดูแล้วต้องไปเอาโจครับ โจก่อน เราเจอตำแหน่งโจแล้ว จำค่อนข้างได้ครับนี่ปั๊มแก๊สนี่ มีดครับกระทะ อีกล็อกอันหนึ่ง ไป โอเค เอามาเท็กซ์เวย์นะครับ ปั๊มน้ำมันนะครับ ที่เราจะต้องเจอ โจนะครับ โอ้โหไม่มีที่หลบด้วย อะไรกับมันเนี่ย ที่หลบเหรอ มา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน เดี๋ยวมา โอเค เดี๋ยวอาจจะเล่นอีกไม่นานนะครับ ขอดูลักษณะลูกสาวจะตื่นแล้ว เดี๋ยวไดโจอาจจะต้องพักก่อนนะครับ เกมนี้ไม่ต้องรีบนะครับ นี่ทำอีกเยอะครับ โจ ถ้ามีใครตอบโจ คนออกไปลองเสียดูข้างนอก วันนี้โชคดีแล้วล่ะเออสวัสดีคุณเป็นใครเหรอ ไดแอนปั๊มน้ำมันเท็กซัสเวย์ที่ไหน ถนนฮาร์สอยู่ใกล้คุณหรือเปล่า เดี๋ยวนะ ผมมีแผนที่ โจ โอเค เห็นแล้ว ผมอยู่ห่างไปทางตะวันตกสองสามช่องตึก แถวนั้นวุ่นวายแค่ไหน ผมอยากจะรีบไปให้เร็วที่สุด ผมกลับมาแล้วปลอดภัยดี คุณจะไปไหน ถ้าเสร็จจากที่นี่เหรอ จะกลับที่หลบภัยไง ที่หลบภัยเหรอ โอ้ผมอยู่ตัวคนเดียวมาตลอดเลย ผมพยายามจะไปถึงบ้านของพ่อ ถ้าเขาแก่แล้ว เดี๋ยวนะ ผมไม่ได้จะบอกว่าเขาอ่อนแอหรืออะไรนะ เขาเคยเล่นมวยปล้ำด้วย แต่เขาเป็นพวกหัวร้อนน่ะ ผมไม่อยากให้เขาไปสู้กับใคร โอเค ไม่สบาย โอเค เอารับได้ครับ ตู้นี้เพื่อถือ ยานะ บนก็น่าจะมีนะ ตรงนี้มี ของ นะนี่ไง จัดไปน้อง ดูที่ต่อไปครับ ตำแหน่งนี่ไง สถานีดับเพลิงหมายเลขแปด เดี๋ยวไปเอา ในส่วนของ เอ่อ พ่อครัวนะครับ น่าจะเอาโจไปนะ หรือเปล่า เดี๋ยวดูกันอีกทีครับ อาหารยานี่ไม่ชอบ เราต้องมา ถ้าเราเคลียร์ตรงนี้ได้นี่ ก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับ เคลียร์ตรงนี้ได้ก็ ย้ายเข้าได้เลยนะ ถ้าย้ายปุ๊บได้ของหมดทุกอย่างที่อยู่ในนี้ครับ เคลียร์ผีก่อนแล้วกัน มีนี่ตัวหนึ่งปะ ไหมไม่มีเหรอ พวง เดี๋ยวเอาขนมปังทิ้งไว้ก่อนครับ เปิดตู้นี้ก่อน ตู้ตังครับ โอ้โห ปืน ปืนนะลูกปืนนะครับ ไว้ก่อน เดี๋ยวย้ายเข้ามาเลยนะครับ ต้องย้ายเข้ามาเลย เคลียร์ไขควงกันครับ ใช้แน่ๆแน่นอน แตก วางครับ โอเค เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเราย้ายเข้ามาปุ๊บเดี๋ยวอาจจะ ไปนอนกันเลยดีกว่า โอเคเครื่องหมายสัญลักษณ์ครับอันนี้เป็น quest ไป ในส่วนจบอันแรกนะครับที่เป็นท่อนะครับ โอเค อันนี้ประเดิมนะครับ โอเคผูกพันช่วงเวลาสั้นในอดีต ผูกพัน กันจากการเล่าถึงวันเวลาดีๆในอดีตนะครับโอเค โอเค บริใบเขียนแต่อันนี้ เครื่องหมายแปลกๆนะครับเบาะแสเราพบกราฟฟิตี้แปลกๆลายสเปรย์สีส้มมีรูปร่างเหมือนเขาวงกตนะครับ กลมๆ เราควรรู้ว่ายังมีของแบบนี้อยู่ตามที่ต่างๆในเมืองอีกไหมเครื่องหมายแปลกๆปลดล็อกในเมนูแผนที่หลบหนีแล้วครับ ก็เป็นหนึ่งในวิธีหลบหนีนะครับ โจนะ โจกินข้าวครับ ปึ๊บ โอเค ไปก่อนนะ เหรอ เดี๋ยวเรา โอ้คนลืมทำให้กินข้าวเลยนะ รอกันแล้วกันนะ ชีวิตเหรอ มันทำไมมันดีดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะ อ๋อ โอเค อาวุธเหรอเดี๋ยวเราย้ายครับ ย้ายฐานที่มั่นก่อน เราย้ายก็คือได้ของ ไปครับ คืนนะครับ โอเคนะครับ เซบาสเตียนเหรอ เอาไดแอนนะไดแอน บัวก่อน เซบาสเตียนเหรอ เซบาสเตียน เดี๋ยวนะ ไปสถานีดับเพลิงหมายเลขแปดเหรอ อันหนึ่ง เสียงดังพอกันวะเนี่ยเสียงเอาเสียงดังเบากว่า อีกอันหนึ่ง ไปหาพ่อครัวนะครับ ไปหาพ่อครัวเสร็จแล้วออกเลยนะครับตอนนี้ สิบเอ็ดน่าจะสิบโมงครึ่งนิดๆนะสี่สิบห้า ไปนอนเร็วนะครับ เน้น เน้นไปเอาพ่อครัวก่อนนะครับตัวอื่นไว้ทีหลังนะครับ มานะ มีไหม โอเคแล้วปั๊บ จะเอแน่ ใจเย็นๆใจเย็นๆ เซบาสเตียนนี่ขา อะไรวะน่ะ ไอตัวล่างอยู่ไหนวะ ไอตัวนั้นอยู่ไหนวะ ทุบเฉยเลย ไอพวกตกมาตัวนี้ ตัวเดียวนะ อืม มาตรงนี้มา เอาพ่อครัวนะ ก่อนนะ ไอตัวนั้นไปไหนวะ อืม ประเด็นมันอยู่ไหนเอ่ยตัวนั้น มันหายไปแล้ว ประทัดเหรอ วงกันแล้วกัน ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งมันมาตรงเนี้ย หายไปไหนก่อน ลำบากเลยมีสองตัว ตัวไปไหนวะ เราบนไม่ได้เลยนะเนี่ย แค่นี้ แค่นี้แล้ว มันดันวิ่ง สามตัวเลยนะชิบหายแล้ว กลับก่อนเลยครับ เนี่ยค่อยมาอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ก่อน มาอีกรอบ รอบจะได้ง่ายๆหน่อย ตัวอื่นมาครับไม่ได้เอาเซบาสเตียนมาแล้ว โอเค อะไรครับเนี่ย มันบั๊กนะ โอเค เดี๋ยวขอจบแค่นี้ก่อนแล้วครับเหมือนจะบั๊กนะครับแค่